สวัสดีครับพี่น้องปองปายมาพบมาพอกันอีกแล้วครับผมพอนันอิงไทยบาท Official ครับผมมื้อนี้สิมากันไก่ มากันตีนไก่ครับ เครื่องเขาตำเรียบร้อยแล้วเอา เตรียมเครื่องเตรียมมันนี่เรียบร้อยแล้วครับผม ตีนไก่ประมาณเครื่องโลครับโลนึงนี่แหละ ในบ้านซื้อมาให้ครับกับผัก อ่ามาเบิ่งเลยครับ ฮะ มีตากล้องด้วยมื้อนี้ เรามาปรุงก่อนนะคะ เราก็ใส่เครื่องนะครับผม เครื่องเขาเตรียมไว้แล้วครับผมจะใส่ลงไป ครับ ใส่ข่าที่เขาเตรียมไว้ลงไปเลยสูตรไผ่สูตรมันครับ แต่ละคนกับสูตรบ่คือกัน ใส่ผงชูรสผงนัวครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผม รสดี ใส่รสดีน้ำครับ ความแซ่บความนัว ใส่ไปพอประมาณครับผม ซอสฝาเขียวใส่ลูก อ๋อใส่ซอสหอยก่อนก็ได้
ดูทางคุณ
อืมใส่ซอสหอยครับผม ความเข้มข้นความแซ่บความนัวความมันความหวาน กาประมาณเอาครับแล้วแต่ผู้มักหน่อยมักหลายครับ ผมใส่สองซ้อน ใส่ซอสฝาเขียวดีกว่า ตากล้องกันนิ่งๆตลก ใส่ซอสฝาเขียวครับ ใส่หน่อยแซ่บ ก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายกันครับ
หอมอะ
หอม ลูกสาวว่าหอมมาหั่น โอ้ โป่งไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วครับผมแล้วก็โค้นเข้ากันครับ คนคนอืมหอมนะหวานเผ็ด อืม ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ อ่าใส่ผักลงเลยครับ ผักกะเพรา มัก ครับผักกะเพราครับ ต้นหอม บิดลงใส่เลยครับ ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูด ใส่ไปเลย ใส่ผักลงไปครับ ใส่ลงไปเลย ครับ ฮะ เอาลงมาหนึ่งเลยครับ คนในนี่มันคนยากครับ คนในหมือหนึ่งเลย ใส่น้ำนิดนึงครับ อ่า คนครับ คนอยู่ซ้ำขันคนยากครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ แล้วแต่มักไผเฮ็ดมักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นนะครับ เรียงให้สวย อ่า ปิดเลย มาข้างเตาครับบัด
น้ำเท่าวะ
ลิ้นนั่นล่ะลูก แบบนี้บ่ต้องอุดซ้ำนี่ก็ได้ครับแล้วแต่คู่มักบางคนก็อุดบางคนก็บ่อุดครับผม มันก็รอครับผม รอให้น้ำข้างบนนี่ครับมันเดือดหรือมันร้อนครับค่อยเปลี่ยนน้ำ กับปกติก็ให้ประมาณสามน้ำ มักเปื่อยแล้วก็ประมาณสี่หาน้ำครับผมแล้วแต่ผู้มักเนาะ ก็มักกับมักไปเปื่อยแบบ เวลากินรูดปืดรูดปืดรวดครับ น้ำข้างบนเริ่มเดือดแล้วครับผมก็จะได้เปลี่ยนน้ำจักหน่อยกันครับ จะได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนใน อันนี้คือน้ำแรกครับผมเพิ่งเดือดขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกันตีนไก่ สีสันอ่ะตากล้องมาแล้วตากล้องมาดิจ้า
จ้า
อ่าถือไว้ถือไว้ เอาไปเอาหมอกัน ใส่หม้อน้อยๆ หอม มาพี่ลูกมาพี่
โอ้ย
อืม เปื่อยน่าดูเลย มันจะกินยังไงเลยครับ อืม เป็นตาแซ่บบ่ลูก
เป็นจ้าแต่หนูกินบ่ได้
ก็จะทายไก่แล้วมันนะเนาะไก่อะไก่โพด อ่าปั่นมา
ไปแล้วนะ
ครับเรียบร้อยครับการตีนไก่มื้อนี้ ประมาณนี้แหละครับผม เอาก็ฝากไว้สั้นนี้แล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำได้ครับผม พอน้องน้ำอิงไทยบ้าน Official ครับผมสวัสดีครับ